ซินจ่าว แปลว่าสวัสดี
พอแล้ว เดินมา หมวกน่ารักมากเลยอ่ะ แค่หมวกนะคะ วันนี้เป็นมื้ออาหารใต้แสงจันทร์ที่มีพิซซ่า เห็นไหมพิซซ่า พิซซ่า
อันนี้สองหมื่นดอง อันนี้หมื่นห้าดอง รวมทั้งหมด
พยายามใช้ว่ามันคิดซะว่ามันมีอาหารอยู่บนโต๊ะ
รวมทั้งหมดกี่ดองป่านแก้วบวกเลขวันที่สองในเวียดนามของเรา
อ่า
เป็นเช้าวันแรกในเว
And we'll hate what we've lost, but we'll love what we find. And oh, I'm feeling fine.
คงดี คงดีแปลว่าไม่ไปค่ะ กามเอิงแปลว่าขอบคุณ
กำเอิง เอ้ย มึงรู้ไหมว่ามึงวนตรงนั้นมาสามรอบแล้ว ตรงที่ทางกลับโรงแรม
หมดแก้วหมดแก้วหมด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 ไม่ต้องหมดเลย
หอยอัน
ถ่ายวิดีโอเหรอ
ทำไปถาม เงินสุดท้ายแล้วแอมมันคิดถึงบ้านไหม
คิดถึงอ่ะ
อยากไปกินส้มตำแล้วอ่ะ
อืม อยู่นี่มันก็สนุกนะ แต่ก็อยากอยู่กับพ่อกับแม่
อืม จริงๆกูไม่ค่อยคิดถึงกรุงเทพอ่ะ คิดถึงแม่
แต่บ้านมึงอยู่อุบลไม่ใช่เหรอ
แต่กูไม่ได้บอกแม่ไงว่ากูมานี่
มึงว่าแม่จะคิดถึงมึงไหม ไม่รู้อ่ะ
The work of art on my chest, on my heart. She went out to the haze in the morning gray. She went out and got lost in